สวัสดีครับ ปลดล็อคชีวิตกับโค้ชต้อมครับ ถ้าคุณรู้ตัวว่าเป็นคนที่ผลัดวันประกันพรุ่งแล้วต้องการจะแก้ไขนิสัยนี้ แต่ความพยายามของคุณในช่วงที่ผ่านมาครับ พยายามแก้ไขแล้วด้วยตัวเองแล้วแต่ไม่สามารถที่จะแก้ไขเรื่องนี้ได้ วันนี้โค้ชต้อมมีตัวช่วยครับ ผมโค้ชต้อมปัญญาม่วงแก้วนะครับ ได้รับ Certified Point of View Coaching จากสถาบัน Point of View Academy วันนี้ครับผมจะใช้ศาสตร์การ Coaching มาช่วยปลดล็อกปัญหาที่คุณกำลังเผชิญอยู่นะครับ แต่ว่าเราอาจจะต้องเตรียมตัวกันสักนิดหนึ่งนะครับ ข้อแรกสิ่งที่คุณจะต้องเตรียมเลยก็คือกระดาษ 1 แผ่น ปากกา 1 ด้าม แล้วก็พื้นที่ส่วนตัวที่จะทำให้คุณสามารถมีเวลาอยู่กับตัวเองได้แบบเงียบๆแบบส่วนตัวเนี่ยสักประมาณ 5-10 นาทีนะครับ แค่นี้เอง เวลา 5-10 นาทีจะทำให้คุณสามารถได้ค้นพบอะไรบางอย่าง เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ พร้อมหรือยังฮะ ถ้าพร้อมแล้วเราจะมาเริ่มกัน การ Coaching ครับ มันคือการใช้คำถาม เพื่อทำให้เรานั้นสามารถค้นหาคำตอบที่มันอยู่ในตัวเรา ทุกเรื่องที่เราเผชิญ ปัญหาทุกสิ่งที่เรากำลังต่อสู้กับมันอยู่เนี่ย เรามีคำตอบอยู่แล้วในตัวเอง เพียงแต่เราไม่ได้ค้นหา เราไม่ได้สนใจที่จะขุดมันขึ้นมาเอาศักยภาพตรงนั้นออกมาใช้ การ Coaching จะช่วยให้คุณเจอตัวตนที่แท้จริงของคุณ เจอศักยภาพที่แท้จริงของคุณ และเจอทางออกที่อยู่ในตัวคุณด้วยตัวคุณเอง ผ่านทางคำถามนะครับ เรามาเริ่มต้นด้วยคำถามแรกครับ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับ คุณได้สูญเสียอะไรไปบ้างแล้วจากการที่คุณเป็นคนผลัดวันประกันพรุ่ง ลองใช้เวลากับตัวเองสักนิดหนึ่งนะครับ กระดาษกับปากกา เขียนลงไปครับ คุณได้สูญเสียอะไรไปบ้างจากการที่คุณตัดสินใจแล้วคุณไม่ทำ การที่คุณบอกว่าเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน แล้วคุณไม่ลงมือทำสักทีเนี่ย คุณได้สูญเสียอะไรไปบ้างแล้ว เป็นไงบ้างครับ สูญเสียอะไรไปบ้างแล้ว เยอะไหมฮะ อย่างน้อยๆมันก็ต้องมีสัก 2-3 ข้อแหละ แล้วคำถามต่อไปก็คือว่า ถ้าสิ่งที่คุณสูญเสียไปเนี่ย มันสำเร็จสักครึ่งหนึ่ง 50% ของเรื่องที่มันสูญเสียไป ชีวิตคุณจะเป็นยังไงครับ ข้อที่ 1 คุณสูญเสียไปแล้ว แต่ถ้าวันนี้มันสำเร็จอะ ชีวิตคุณจะเป็นยังไง ข้อที่ 2 ถ้ามันสำเร็จในชีวิตคุณ ชีวิตคุณจะเป็นยังไง ลองจินตนาการดูนะครับ ลองนึกถึงสิ่งนั้นดู และสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่สิ่งที่เราจินตนาการแบบเพ้อฝัน แต่มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นได้จริงๆ เพียงแต่ว่าเราไม่ทำมันแค่นั้นเอง เห็นไหม บางครั้งเนี่ยถ้าเราต้องการให้ชีวิตเราดีขึ้น เราอาจจะไม่ได้ต้องการความรู้เพิ่ม เราอาจจะไม่ได้ต้องการโอกาสเพิ่ม หรือเราอาจจะไม่ได้ต้องการทรัพยากรหรืออะไรเพิ่มเติมเลย สิ่งเดียวที่เราต้องการจริงๆ ก็คือการตัดสินใจที่จะลงมือทำ และการตัดสินใจนั้นมันอยู่ที่ไหนครับ มันอยู่ที่เรา เพียงแค่เราตัดสินใจ ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นแน่ๆ คำถามต่อไปก็คือว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป คุณจะทำยังไงกับมัน คุณจะปล่อยให้มันเป็น แบบเดิม ไม่ตัดสินใจไม่ทำอะไร เดี๋ยวก่อนเหมือนเดิมไหม หรือคุณจะเริ่มต้นที่จะตัดสินใจแล้วลงมือทำมากขึ้น คำถามสุดท้ายครับ ภายใน 24 ชั่วโมงนี้ คุณจะทำอะไร เขียนลงไปเลยครับ แล้วให้คุณเริ่มต้นมันจริงๆ แล้วคุณจะได้รู้ว่าคุณมีศักยภาพเพียงพอที่ประสบความสำเร็จ คุณมีศักยภาพเพียงพอที่คุณจะพิชิตทุกเป้าหมายที่คุณต้องการ เพียงแค่คุณตัดสินใจ เป็นยังไงบ้างครับ ปลดล็อกอะไรบางอย่างแล้วใช่ไหม มีอะไรเกิดขึ้นบ้างในชีวิต คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับว่า เอ้ย ผมได้รับอะไร ผมได้ปลดล็อกอะไร หรือคุณมีปัญหาต้องการที่จะให้ช่วยในการปลดล็อกเรื่องไหน ก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ และอย่าลืมนะฮะ ฝากติดตามโค้ชต้อมในทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube นะครับ หรือแม้กระทั่ง LINE แอดที่คุณสามารถแอดเข้ามาเป็นเพื่อนกันแล้วส่งคำถามโดยตรงถึงโค้ชต้อมได้เลยนะครับ โค้ชต้อมยินดีให้คำปรึกษา หรือจะขอการ coaching เป็นการส่วนตัว โค้ชต้อมมีเวลาให้คนละประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ คุณสามารถ coaching ปลดล็อกปัญหาของคุณเป็นการส่วนตัวกับโค้ชต้อมได้โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะครับ โค้ชต้อมยินดีช่วยเหลือ เพราะว่าโค้ชต้อมมีความตั้งใจในการที่จะใช้ทักษะในการโค้ชที่โค้ชต้อมได้เรียนมาแล้วช่วยเหลือคนมามากมาย เพื่อที่จะช่วยเหลือคุณให้สามารถปลดล็อกแล้วเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ